เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับพี่แบร์นะครับ วันนี้เราอยู่ใน SD Gundam Eternal นะครับผม วันนี้มาบอกให้เพื่อนๆเตรียมของไว้สำหรับวันพรุ่งนี้คือวันที่ 30 วันนี้มีพูดน่าจะเป็นวันที่ 29 แต่มีอัดไว้วันที่ 28 นะครับผม สิ่งต้องเตรียมตัวก็คืออะไรครับนี่เรามากดดูนี่ก่อนเลย คุณ Gundam Seed นี่เองนะครับสำหรับใครที่ไม่ทำก็รีบทำจะเปิด Eternal มาใหม่นะครับผมก็คืออีกด่านหนึ่งแล้วก็เป็นในส่วน Gundam Seed a t e แล้วก็อีเวนต์ของ Gundam Seed ก็คือ Gundam Seed หมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนเพื่อนเตรียมตัวก็คือหุ่นต่างๆของภาค Gundam Seed เพราะเราต้องใช้ลงถูกไหมครับ ถ้าใครไม่ปั้นอาจจะผ่านด่านยากนิดนึงนะครับ ก็พยายามปั้นสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดว่าเราควรจะต้องเตรียมอะไรบ้าง หรือว่าใครที่ไม่เคยทำหรือว่าเพิ่งจะเริ่มทำ Gundam Seed ก็เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำไปเลยแล้วกันนะครับ หุ่นที่มีแนะนำนะครับก็คือ Freedom UR แต่ถ้าเกิดสมมติ มันออกยากไปหรือไงก็ไปใช้ Freedom ไว้ที่ 30 เลยก็ได้ครับ ต่อไปในส่วนตัวที่ 2 คือ Perfect Strike สามารถที่จะเอาไปใช้งานทั้งทุกที่ทุกที่เลยครับ นอกโลกอากาศอะไรได้หมดเลยแถมยิงกันทุกระยะก็ค่อนข้างดีมากนะครับ สามารถปั้นได้ใช้งานดีแล้วมันเท่ด้วย ต่อไปในส่วนตัวแจกก็คือ Freedom b e t o นะครับผม แต่ว่าจะเล่นได้แค่นอกโลกนะเพราะครบเครื่องถ้าแบบลดเดฟด้วยนะครับต่อไปเป็นส่วนJustice b e t o นะครับผมก็อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆ Freedom แต่ว่าจะเป็นสายโจมตีพลังโจมตีจะเยอะกว่า เราพูดถึงแท้งตอนนี้ก็คือต้องเป็น Providence Gundam เลยครับ แต่ว่ามันจะเป็นแท้งที่หลบเก่งนะครับ เพราะว่าถ้าฟันเร็วของเขาเนี่ยเวลาโจมตีจะลดค่าแม่น จะทำให้ตัวเขาเนี่ยหลบเก่ง นักบินก็เอาเป็นพวกอาโมโรเลเลยครับ ตัวในตู้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะสร้าง Providence ก็สร้างเป็นตัวนี้ก็ได้มีว่าถึกกว่าอีกนะForbidden Gundam นะครับทำ3ดาวง่ายๆเลยเลเวลเต็มง่ายๆนะครับ มันจะมีค่าที่เข้าไปรับ damage ลด damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปตัวที่ควรปั้นจริงๆก็คือ Freedom นั่นเอง แต่ว่าเป็น Freedom SR เพื่อนๆบอกเฮ้ยมันจะเก่งเหรอครับพี่หมีมันเก่งมากนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วน status ตรงนี้ก็จะเข้าใจเลยว่า นี่ Attack จะไปอ้าว Freedom ผิดตัวครับ ขอโทษนะครับ อ่ะ เรื่องตัวนี้ นี่ Attack จะไปอยู่ที่ 11,000 เลยนะครับ ถ้าใส่ชิปอีก 4%ก็ประมาณ 12,000 ถือว่าเป็นตัว Attack ที่ทำง่ายแล้วก็แรงมากครับ แล้วก็ใช้ได้สมดุลเลยทั้งทุกที่นะครับ หลักๆก็แค่นี้แหละที่ต้องเตรียมตัว เตรียมตัวแค่ 5 ตัวก็พอครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเรามี 5 ตัวก็แนะนำแท้งควรจะมีสักหนึ่งอ่ะ Forbidden สักตัวหนึ่งอ่ะถ้าไม่ได้ก็โพเวยิสสักตัวหนึ่งครับ เอาไปแทงสัก2ตัว2ใน1เนี่ยแหละ เสร็จแล้วก็เป็นแนะนำเป็น Bio Justice เลยครับ อันนี้แล้วก็ Perfect Strike เล่นทุกระยะเลย แล้วก็เป็นในส่วน Freedom SR ถ้าเกิดมี Freedom UR ก็ลงไปด้วยครับ แค่ได้ครบ 5 ตัวแล้ว อันนี้คือที่มีแนะนำนะครับ ต่อไปที่ต้องเตรียมตัวก็คืออะไรครับ ใบอัพเลเวลนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องไปอัพ Strike Freedom แล้วก็เป็นในส่วน Justice ใช่ไหมเราต้องใช้ใบอัพเลเวลแน่นอนนะครับต่อไปเป็นในส่วนอะไรครับใบอัพ skill ที่เราต้องเตรียมตัวนะครับ เพราะเราก็ต้องไปอัพ Strike Freedom แต่ว่ามันจะมีหุ่นพวกแอดเทเป็นตัวแจกด้วย พวกนี้ก็เก่งนะ เอาไปลงกิจกรรมได้ เพราะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องเตรียมก็คือพวกนี้นะครับ ต่อไปอีก2อย่างสุดท้ายต้องเตรียมตัวก็คืออะไร ก็คือเพชรฟ้านั่นเองครับ อย่าลืมเก็บเอาไว้ แต่ถ้าเกิดใครที่เพชรฟ้าหมดแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรก็เดี๋ยวรอได้ครับ เดี๋ยววันที่30ก็มีกิจกรรม มีแพ็คใหม่มาขายอยู่แล้วแหละ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถเติมแล้วก็ไปสุ่มตู้ได้เลย ต่อมาสุดท้ายก็คือเงินทองนะครับผมไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ยังไงก็ต้องใช้เงินนะครับในการอัพของอัพอะไรก็แล้วแต่ ก็อย่าลืมไปปั๊มเงินด้วยนะครับผม ปั๊มเงิน เออใช่วันนี้มันรีแล้วนี่หว่าใช่ปะอ้าวยังไม่รีเลยของหมีอะเนี่ยอยากได้อยู่ครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็อันนี้คือรวบรวมทุกอย่างครับที่หมีรู้มาทั้งหมดนะครับ ก็เผื่อจะเอาใจช่วยผู้เล่นได้สำหรับคนที่จะเล่นวันที่30นี้นะครับ ก็อย่าลืมเก็บเพชรเก็บทองก็ขอให้คนโชคดีแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ